เฮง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  เดินไปเดินมาทำไมโอ้ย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 ยางอ้อมบ้านยางอ้อมบ้านเฮงเฮงเฮงเดินทั้งวันก็เดินทั้งวันก็เดินทั้งวัน อ่ะ เดินไปก็เดินมาเดินไปก็เดินมา เฮ้ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย อ่ะ ยางอ้อมบ้านไป อ่ะอ้อมไปลูก อ้อมไป เดินไปก็เดินมา เดินไปก็เดินมา โบกินข้าว โบมัมมัม น้อยน้อย น้อยกินข้าวยังวันนี้น่ะ กินข้าวยัง กลับมาอีกแล้วเฮงเฮงเฮง เดินไปเดินมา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  เดินไปเดินมา ปีนขึ้นไปลูก ปีน ปีน เฮ้ย อ้าวอิ่มแล้วเหรอลัมโบ้ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอลูก กินข้าวอิ่มแล้วครับ กินข้าวอิ่มแล้วครับ อ่ะเดินไปเดินมาเดินไปก็เดินมา เดินไปก็เดินมาโอ้ยเสริมหล่อใหญ่เลยแลมโบ้เสริมหล่อใหญ่เลยครับ โบรูปหล่อ นอนเขากระตือนพี่น้องเอ้ย นอนแต่เช้าพุ่นน่ะเนี่ย นอนคักนอนแน่ เอาเดินไป ว้าย โอ้ยเดิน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย หล่อแล้วลูกหล่อแล้ว หล่อแล้วครับ กินข้าวหลายมื้อเช้าวันละมันนอนคักนอนแน่ นอนดี แลมโบ นะคะ โอ้ยพี่เองขึ้นมาทำไมหลังตู้ลงมาเร็ว แลมโบ เฮ้ยเสียงไผเสียงไก่ เสียงไก่เหรอ เสียงใครกรีดนะ เสียงใครกรีด เสียงใครกรีดได้ เสียงใครกรีดนะ แลมโบคุณรูปหล่อ เสียงใครกรีด นะ แปดรอบเลยเฮง โอ้ยหล่ะหล่ะ เฮ็ดอีหยัง ลัมโบ อ่ะสองคนให้หยังกันนั่นฮะถุงเงิน ทำอะไรกัน ไอ้น้อยจ๋า ไอ้น้อยจ๋า เอามันก็หันหลังให้แม่วะ โอ้ เฮง เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาได้ห้าพันหรือเปล่า ได้ ลัมโบ ลัมโบหรือเปล่า อะไรตั้งดี หานอน ถ้าสินอนอีกจะสมมาลูกนอนเขาก็ตื่นเนี่ยฮะ นอนเขาก็ตื่นสินอนอีกอยู่ตี ตึงนิ่งตึงนิ่ง หางกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอย่าหางเพิ่นโอ้ยนอนสบายจังยุยนอนสบายจังยุย เฮ้ยจับเนี่ยจับเนี่ยมันเกี่ยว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  นะ โอ้ยตอนเขาก็ตื่นคือหาวดีแท้โอ้ยแห้งยางอยู่นี่แหละ โอ้ยมันสิเมื่อยแล้วลูก ไปละจ้าคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะที่มารับชมน้องๆน้องๆก็ย่างไปย่างมาป้าอีหล่าขึ้นมานั่งยิ้มหวานเด้อเว้ย ยิ้มหวานเด้อเบ้ย ขอบคุณค่ะไปละค่ะ